ขนมหวานเพียบเลย
อันนี้ถ้ามันเป็นกระทงมันเท่าไหร่
ชิ้นเดียว20แต่ถ้า4ชิ้น60ครับ
สี่ชิ้น60
ครับผม
สี่ชิ้นนี่เราคละหน้าได้ไหม
เลือกได้หมดเลย
อ่า ครับเอาสี่ชิ้นเนี่ยแต่ว่าอย่าให้ซ้ำหน้ากัน
เอาเป็นอะไรบ้างครับ
ปลา ปลาสังขยา แล้วก็มีอะไรกัน
มีข้าวเหนียวดำสาคูใบเตยสาคูอัญชันข้าวโพดแห้วเผือก มันม่วงเปียกปูน ทับทิมกรอบลูกตาลมะพร้าวอ่อน
ลูกตาลมะพร้าวอ่อน
หน้าปูพยายาม
ผักคุณครูไปเลย แล้วก็ อันนี้คือ
ลูกตาลมะพร้าวอ่อนครับ
อ่ะได้
พ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรแนะนำกันนิดนึงมีอะไรบ้างขนม
สวัสดีครับ ขนมก็จะมีไส้แห้วไส้ข้าวโพด
ครับผม
สาคูก็จะมีสองสีสาคูอัญชันสาคูใบเตย
ครับผม
ข้าวเหนียวดำ
นะฮะ
ครับผมก็มีลูกตาลมะพร้าวอ่อนทับทิมกรอบ
ครับผมแล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้
ลูกตาลมะพร้าวอ่อน
แล้วก็
ทับทิมกรอบ
โอเค
เปียกปูนใบเตยมันม่วงแล้วก็ไส้เผือก
โอเค ขายยังไงฮะราคา
ไส้ก็จะมีกล่อง4ชิ้น60 บาท6 ชิ้น90
ครับ โอ้ทุกอย่างรวมได้เลยไหม
เลือกรวมได้หมดเลยครับ
โอเค
ชิ้น6
ทางร้านเขารับสแกนด้วยนะจ๊ะ แม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กำลังทำเลยเนาะ
ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ
ทำกันใหม่ๆที่นี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีมะม่วงด้วยข้าวเหนียวมะม่วง
เหนียวม่วงเหนียวทุเรียนค่ะ
อืมข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงอะไรฮะเนี่ย
ช่วงนี้เป็นโชคอนันต์
โอเค ขายยังไงฮะราคา
มะม่วงข้าวเหนียวม่วง60ทุเรียน70ค่ะ
ทุเรียน70 บาทนี่ แม่ค้าขายที่นี่วันไหนอะถึงวันไหนอะครับ
โอ้ขายมาตั้งแต่วันที่ วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาเรา
ถึง 21ค่ะ
ถึง21เดือนนี้เนาะ
ทั้งงานเลยถึง21
อืมแล้วไปต่อที่อื่นไหมครับเนี่ย
ยังไม่ได้ไปค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหมครับคือว่าออกตามอีเวนต์อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่จะออกเฉพาะอีเวนต์อย่างเดียว
อืมโอเคเลย แล้วมีร้านประจำไหมครับปกติ
จะออกแต่อีเวนต์ค่ะ
อ๋ออีเวนต์อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่
อืม นี่เขาทำกันใหม่ๆเลย
อ่า
อืม โอเคไงแม่ค้าวันนี้คุณ <laughs> ผมพูดผิดเลยโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำกันนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
เริ่ม
นี่ก็จะเป็นไข่กุ้งค่ะลูกค้าแล้วก็กุ้งค่ะ
อ่าฮะ
กุ้งกิมจินะคะ แล้วก็จะเป็นหอยเชลล์กิมจิเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นหน้ากุ้งสาหร่าย
ครับผม
ก็จะเป็นกุ้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกทาโกะนะคะแล้วก็ส้ลัดปูอัดค่ะ
โอ โอ้น่ากินอย่างนั้นเลยครับผม
แล้วก็ไข่หวานค่ะ
ไข่หวานอืม
ค่ะ แล้วก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียค่ะ แคลิฟอร์เนียก็จะมีไส้จะเป็นแซลมอนไข่หวานปูอัดค่ะ
โอ้
แล้วตัวนี้ก็เหมือนกัน
น่ารัก เหมือนกันเลย
จ้าแล้วก็จะเป็นหน้าตัวนี้ค่ะข้าวปั้นหน้าปูอัดสาหร่าย
อืม
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหอยลาย
ครับ
ก็จะเป็นยำสาหร่าย
ครับผม
จะเป็นแซลมอน burn ค่ะ
โอ้
ก็เป็นหน้าไข่หวานราดซอส
โอ้โห
จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นไข่กุ้งมังกร
อืม ทุกอย่างเท่าไหร่เนี่ยชิ้นละเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
10 บาทหมดเลย
10 บาท 10แถม1 ค่ะ
10 แถมหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ10แถมหนึ่ง
ก็จะเป็นซาซิมิแซลมอนสดค่ะ อันนี้จะเป็น200ค่ะ
อ่าฮะ 200น้ำหนักประมาณเท่าไหร่อะเนี่ย
ก็ 100 พูดได้ไหมล่ะนั่น
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาตามนี้แล้วกันกล่องใหญ่200
จ้าเล็ก100 ค่ะ
เล็ก 100
ต่อมาก็จะเป็นกุ้งดองค่ะ กุ้งดอง
อันนี้เป็นกุ้งดอง
ใช่ค่ะ กุ้งดอง
ไข่
แล้วก็จะต่อมาก็จะเป็นแซลมอนดองค่ะ
นี่ ราคาตามป้ายเลยเนาะ
ราคาตามป้ายค่ะ แล้วก็จะเป็นแซลมอนรวมกุ้งค่ะ ดองเหมือนกันค่ะ
อืมโอ
ดอง้ซอสพริกเกาหลี
โอเคตัวนี้เป็น
นะตอนนี้ก็จะเป็นปูอัดค่ะ
นี่ปูอัด นี่แพ็คละ 100ไหนหยิบโชว์ให้โชว์เนี่ยโชว์สินค้าหน่อย
แพ็คละ 100
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
100 บาท ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโล500 กรัมโอเค
500 กรัม
ต่อไปฮะ
ต่อมาก็จะมีข้าวหน้าแซลมอนย่างค่ะราดซอสเทริยากิค่ะ
ครับผม อ่าฮะ
ก็จะต่อมาก็จะเป็นซาบะย่าง
กล่องละ60
60 2กล่อง 100 เดียว
สองกล่อง 100 อืมโอเค
ลดไปอีกนะคะ ซื้อ2กล่องก็ลดไปอีก20 บาท
อืมต่อมาได้เลยฮะ
ต่อมาก็จะเป็นหน้าซาบะ
โอ
ซาบะย่างซอสเทริยากิเหมือนกัน
้ แล้วตัวนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นค่ะ
โอ้ขายยังไงฮะเนี่ย
60เหมือนกันค่ะ 2กล่อง100 เหมือนกั
60 บาทโอ้
นตัวนี้ก็จะเป็นสลัดปูอัดค่ะ
สลัดปูอัด
ก็มีหลายหน้าเลย
มีอะไรบ้างฮะเนี่ยชี้กันนิดนึง
หน้านี้ก็จะเป็นปูอัดยำสาหร่ายค่ะแล้วก็หน้านี้ก็จะมี
ครับ
ยำสาหร่ายปูอัดไข่หวาน แล้วก็จะเป็นปูแท่งด้วยค่ะ
โอ
อันนี้ก็60
้
2กล่อง100เหมือนกัน
สองกล่องร้อยนี่เขารับสแกนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่รับสแกนด้วย
ค่ะรับสแกนซื้อหลาย ๆ อย่าง
ซื้อได้หลายอย่างนี่ตามนี้เลย
นี่จ้ะ รวมกัน ตามนี้เลยจ้ะ
อ่ะคุณแม่ค้าเดี๋ยวฝากหน่อยขายเซ็นทรัลมหาชัยวันไหนถึงวันไหนฮะ
ขายตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่21ค่ะ
21 เดือนนี้นะโอเค
ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะหก 80 บาท
พ่อค้าสวัสดีนะพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับ
ไม้ละ20ตามป้ายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม้ละ20 3ไม้แยกกัน3ไม้ยำฟรี5ไม้แยกน้ำยำได้
อ๋อ3ไม้ยำฟรี5ไม้แยกน้ำยำได้
อันนี้ไม่ต้องยำใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ถ้วยปกติน้ำจิ้มที่เผ็ดมากไหมคะซีฟู้ดอะ
เผ็ดครับ
เผ็ดอยู่ใช่ไหม
ถ้าใส่นิดเดียวก็ไม่เผ็ด
ใส่นิดเดียวก็ได้
ใส่เป็นราดเอาข้าง ขออนุญาตครับเผื่อเผ็ด
นี่ น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มอะไรนะพ่อค้า
จิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ รสเด็ดเลย คุณลูกค้ามาซื้อครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย ครั้งแรกเลย ขอบคุณนะฮะ
ครับ
พ่อค้าเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยมาแนะนำนิดนึง
ชิ้นปลาครับนี่เป็นปลาบุ๋ม
ปลาเลยนะ
ปลาบุ๋มครับ
ตัวนี้
ลักบี้
ลับบี้
ได้ครับนี่เป็นปิงปอง
ปิงปอง
นะครับ นี่เป็นลูกชิ้นกุ้งครับ
ลูกชิ้นกุ้ง
ใช่อันนี้เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา
ใช่ นี่เป็นเต้าหู้แคะ
เต้าหู้แคะ
ใช่
โอเคทุกอย่างราคาตามป้ายเนาะ โอเค ทางร้านรับสแกนด้วยนะจ๊ะ
ใน TikTok วันนี้พี่ไปดูคนแบบเยอะ แต่มีแต่เด็กน้อยนะ
นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ของเรามีอะไรบ้างครับมีเครื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
มีกุ้งอบวุ้นเส้นมีกระเพาะปลาค่ะ
อ่าฮะ นี่ วัตถุดิบ ทางร้านรับสแกนด้วยนะจ๊ะ ราคา70 บาทจ้า
แล้วก็เอากระเพาะปลาไม่เอาหน่อไม้
เป็นยอดมะพร้าวได้ไหมคะพี่ ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวก็ไม่เอาด้วย เพราะว่าฟัน
ใส่ถ้วยทานเลยนะคะ
ค่ะ
กระเพาะปลาเป็นสองนะคะ
ขนมจีบค่ะหมูล้วนกุ้งล้วนนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ
เอายอดมะพร้าว พี่ไม่เอาสองถ้วยเลยไหมยอดมะพร้าว หรือ
แค่ถ้วยเดียวค่ะ
แค่ถ้วยเดียวใช่ไหม
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
210 บาท 210 บาทค่ะ
เยอะแบบเยอะมากอะ เยอะจนตอนเข้าไปถ่ายอะไรไม่ได้เลยไปห้องน้ำก็จะโดนเขาจะสะดุดล้มอะไรไปให้ฟังนะ
ทางร้านรับสแกนด้วยนะจ๊ะ
หมายถึงวันนั้นพี่เบียร์ก็ไป
ซ้ายไหนห้าลูก
อันนี้คือวันจันทร์
อ๋อ ใส่ถ้วยใช่ไหม ใน TikTok เขาลงอันนี้ที่ดูคนแบบเยอะมาก แต่มีแต่เด็กน้อยนะ ใช่เราก็ไม่รู้จัก แต่มันมีแต่เด็กน้อยไงเราก็เลยแบบว่าเราจะขายคนโตก็ได้ เขารีบมาจองที่นั่นกันที่เรียนห้าง
ทางร้านมีเครื่องปรุงแล้วก็มีตะเกียบให้ด้วยพร้อมทานเลย
อันนี้ไม่ใช่กะเพรา งงมาก แต่เจอวัน มีขโมย แล้วเหมือนแบบเปิดขายบัตรนู่นนี่นั่น แล้วก็หลอกว่าจะได้ถ่ายรูปศิลปินแล้วก็มีการบ้า
ขายถึงวันที่ 21 ค่ะที่เซ็นทรัลมหาชัยค่ะ
เซ็นทรัลมหาชัยนะ
ค่ะ
แล้วที่อื่นมีอีกไหมฮะ
ตอนนี้ยังค่ะยังไม่มีแต่จะมี
ยังไม่มีนะ
แถวๆในเซ็นเอ้ยในตามเซ็นทรัลในกรุงเทพอะค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คือกระเพาะปลา
คุณแม่ค้าอันนี้เป็นแป้งมันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสูตรเขาผสมมา
อ๋อเป็นสูตรผสมมาแล้ว ชิ้นละเท่าไหร่ครับพ่อค้า
12ครับ
12 บาทนะจ๊ะ
ฮะ จะมากินข้าว ลูกค้ากำลัง ทาน ค่ะ
ชิ้นเอาแค่ไหนครับ เอา
เอาอย่างละ
อย่างละห้านะครับ
10 แถม 1 ใช่ไหม
10แถม 1ครับ
แม่ก็เลือกอันนี้6อันนี้5
10 ชิ้นแถม 1นะจ๊ะ พิกัดเซ็นทรัลมหาชัย ราคาตามนี้นะจ๊ะ
เอาไม่มีครีมแต่แบบมีครีม เอาที่เหลือเอาอย่างละชิ้นแล้วก็เป็นอันนี้เป็นสองครับ
เท่าไหร่นะ
60 บาทครับ
<laughs>
จะมี เซ็นทรัลสยาม ไอคอนสยามครับแล้วก็ตามเซ็นทรัล
อ๋อ
ขายที่เซ็นทรัลมหาชัยถึงวันที่ 21 ครับ ถ้า วันอื่นก็ไปทานที่ตามเซ็นทรัลแล้วก็หน้าร้านอยู่ไอคอนสยามครับ
ไอคอนสยามนี่ขายทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขายทุกวันครับ
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ตั้งแต่ 10 โมงครับถึง 4 ทุ่มครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ